เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่ามาม่าคัพแบบเนี้ย ถ้วยสั้นแล้วก็ถ้วยยาวแบบเนี้ย ถ้าต้มแล้วอะ เทใส่ชามปริมาณมันเยอะแค่ไหนนะครับ ผมสงสัยก็เลยลองมา แต่คือแกะเครื่องปรุงอะไรใส่ไปแล้วแหละเนี่ย อันนี้ถ้วยยาว อันนี้ของลูกถ้วยสั้น นะครับ ก็เดี๋ยวเรา
ของแม่
มาลองทดสอบกันดูเนาะ ไหนเอากล้องดิลูก รู้สักอะไรอะเท่จังเลย <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้ว ต้มน้ำอยู่ น้ำเดือดแล้ว
ตรงน้ำเดือด
เทน้ำก่อน เทน้ำให้ตรงขีดมันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้3 นาที ครับ แล้วก็ปิดไว้3 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเทใส่ชามกันว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน นะครับ เมื่อกี้อัดคลิปตอนเทแล้วมันแบบมันหลุดนะครับ มันสะดุดก็คือเทลงมาแบบนี้แล้วผมก็ใส่ไข่ลวกไปด้วย คือได้เยอะมากครับ นี่ชามใหญ่นะครับ ชามนี้จะเล็กกว่านะ คือแบบดูดิทุกคนได้เต็มชามเลยเว้ย คือแบบดูดิ เนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเห็นสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหเป็นไงทุกคน แต่เวลาผมกินผมต้องใส่พริกไทยด้วย ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก หน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคน คือกินข้าวไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็หิวอีก ก็เลยเปิดตู้เย็นดูนั่นดูนี่
จังเลยอ่ะ
ก็เจอเป๊ปซี่เจอไข่
ค่ะ
แล้วก็หันไปมองข้างๆตู้เย็นก็เจอมาม่าอีกโอ้โห ก็เลย อดใจไม่ไหว
นั่งลงดีๆไม่ได้กินหรอกวันนี้นั่งดีๆนั่งไว้เออ นั่ง ตัก มาม่าตายไหมวันนี้ ตักมาม่าเสือ
อร่อย ได้เยอะ